โอ้โห รถเก๋งเบิ้ลตัดนะงวดถึกๆ สี่พัน บาทตลอดสัญญาครับพี่น้อง เก๋งแต่งซิ่งชอบไหมจ๊ะนะสำหรับผู้ใดที่งบหน่อยไอ้เสมจัดมาให้แล้วครับผมนะเริ่มต้นเงินเดือน เจ็ดพัน บาทสามารถซื้อ บี โอ คันนี้ได้ครับผมนะมาสวัสดีครับพ่อไก่เสมรถซิ่งทั้งทีมันจะต้องมีรถดีรถงามรถจวดให้พี่น้อง เอฟ ซี ไปทำมาหากินกันครับไปดูเลยโย่วันรุ่นนะมา โอ้โหเป็นไงเป็นไงเป็นไงฝาคาร์บอน บีโอครับขายสองแสนกว่าบาทถึกๆพี่น้องงวดผ่อน สี่พัน บาทตลอดสัญญาฟรีดาวฟรีจองบัตรประชาชนใบเดียวนะฝาคาร์บอนล้อสี่ยี่แปด นะเกียร์ธรรมดา โอ้โหเป็นไง เกียร์ธรรมดาขับมันขับสนุกไม่แสนหา แอร์เย็นเจี๊ยบโอ้ยถึกคักถึกแน่นะงวด สี่พัน ถึกๆพี่น้อง นะเท่าๆกับมอเตอร์ไซค์เลย สี่พัน บาทตลอดสัญญา นะจัดได้ทุกอาชีพครับเกษตรกรค้าขายพนักงานบริษัทรัฐวิสาหกิจรับเหมาก่อสุงก่อสร้างได้หมดอันนี้เดี๋ยวต่อสายให้ไหมพอดีเจ้าของเก่าเขาถอดกล้องออกมีคำคำเอ็กด้านหลังพร้อม นะรับเหมาก่อสร้างเฮ็ดให้เฮ็ดหน้าเฮ็ดสวนแม่บ้านรปภกรีดยางขับวินขับแก๊บขับหกล้อขับสิบล้อขับแมคโครนะเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเลี้ยงหมูเลี้ยงหมาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ นะหมารถ เงินเดือนเจ็ดแปดพันไอเสียก็จัดพันค้างก็แค่สี่พันหนึ่งพี่น้อง โอ้เครื่องนิ่งกิ๊กครับนะเครื่องพันสองรถปีสองพันสิบสองครับเป็นตัวเอส ฝาคาร์บอนซิ่งซิ่ง ทำเอ็กด้านหลังล้อแม็กเต็งอ่าล้อแม็กแตงโลโก้สีแดงๆครับซี่ ชอบไหมจ้าพี่จ๋าเถือกใจบ่วัยรุ่นเถือกเถือกงวดเถือกเถือกสี่พันบาทตลอดสัญญาแคปหน้าจอ add ไลน์ที่หน้า TikTok หรือว่า Facebook รับส่วนลด สองหมื่น บาทนะฟรีดาวฟรีจองบัตรประชาชนใบเดียวครับส่งฟรีทั่วไทยครับผมนะพี่น้อง เอฟ ซี นะถือกมาพิมพ์กันว่าถือกด้านล่างอยากได้รุ่นไหนยี่ห้อไหนคอมเมนต์ด้านล่างคลิปหน้าเดี๋ยวไอ้เสียมจัดรีวิวเด็ดๆให้อีกคือเก่าครับพี่น้องแก๋วว่าวัยรุ่นวัยรุ่นแก๋วไหมพิมพ์ด้านล่างว่าแก๋วหรือสุ่มแจกเสื้อให้ครับพี่น้อง แก๋ว